บทเรียนชีวิต ขอตัดขาดสาวหล่อ แอ๊ว อำภา อยู่เป็นโสด ไม่เสียดายอดีตรักเก่า แม่แอ๊ว อำภาตัดขาดเจน รังสิยา 1000% ทั้งที่เคยจะไปจดทะเบียนสมรสกัน ยืนยันปัญหาเกิดจากจูนไม่ติด ตอนนี้ชีวิตใครชีวิตมัน หลังจากที่เจน รังสิยาเมืองแก้วประกาศว่าตนเองและแอ๊ว อำภาได้เลิกลากันไปแล้ว แม้ทั้งคู่เคยมีแผนว่าจะแต่งงานกัน และตอนนี้เจนเองก็กำลังคบหากับเบนสาวคนใหม่ แอ๊ว อำภาได้ออกมาเผยว่าตอนนี้ตนโสดสนิทมา 2 ปีกว่าแล้ว และไม่อยากพูดถึงในสิ่งที่ผ่านมา มันเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต ที่ตนเลิกกับเจนเพราะจูนไม่ตรงกัน ที่ตนและเจนจะถึงขั้นไปจดทะเบียนสมรสกันที่ต่างประเทศนั้น ต้องเข้าใจว่าตนเป็นคนไทยและมีชีวิตอยู่ที่เมืองไทย ทะเบียนสมรสนั้นคือกระดาษแผ่นเดียว เสร็จแล้วอย่างไรตนก็ต้องกลับมาเมืองไทย หากตนจะไปต้องไปทั้งครอบครัว ชีวิตตอนนี้แฮปปี้มาก เรื่องอื่นนั้นเป็นเรื่องนอกสมอง ชีวิตใครชีวิตมัน เดินตามทางใครทางมัน และเราไม่ได้ติดต่อกันมา 2 ปีกว่าแล้ว เราไม่พูดถึงกัน ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ขอไม่รู้ไม่เห็น สิ่งที่เขาทำดีก็ให้ได้ดี อะไรที่ไม่ดีก็จะกลับไปหาเขาเอง เราตัดขาดกันไป 1000% ส่วนที่เจน รังสิยาจะแต่งงานนั้น ตนไม่ทราบเลย เพราะตนโฟกัสเรื่องงานมากกว่า ที่ผ่านมาตนเสียเวลาไปเยอะแล้ว ตนจึงขอโฟกัสที่การทำงานและไม่ได้อยู่นิ่งเลย โด่งดังกับบทยายแลในทองเนื้อเก้าแบบไม่ทันตั้งตัว ทำให้หลายคนอยากรู้จักดารามากฝีมือรุ่นเก่าคนนี้อีกครั้ง แอ๊วเข้าสู่วงการจากการติดตามพี่สาวอดีตนักแสดงหญิง ผดุงศรีโสภิตา เข้าไปในกองถ่ายละคร และได้รับการชักชวนให้เข้าประกวดนางนพมาศสวนสามพราน ซึ่งเธอก็ได้รับชัยชนะคว้าตำแหน่งมาได้ในปี 2520 ด้านชีวิตส่วนตัว อำภา ภูษิตเคยสมรสกับอาวุธพิทักษ์พงศ์หรือเปียกปากน้ำ อดีตดาราและผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ผู้ล่วงลับ และวีรยุทธ์รสโอชา พระเอกละคร ช่วงที่ใช้ชีวิตอยู่กับพระเอกวีรยุทธ์ได้ไปขอลูกบุญธรรมมาเลี้ยง เป็นคู่แฝดหญิง เพราะไม่สามารถมีลูกได้ด้วยตนเอง สวยขึ้นผิดหูผิดตา พร้อมกับดูอ่อนกว่าวัยสุดๆ ด้วย 62 ปี เปลี่ยนลุคแบบทำเอาหลายคนถึงกับขยี้ตา แต่หลังจากทำเสร็จมีคนทักว่าอายุลดลงเกือบ 20 ปี ทำให้รู้สึกดีใจมากรู้สึกมั่นใจขึ้นเยอะ และถึงแม้จะสวยขึ้น หลังจากนี้คิดว่าคงไม่ทำอะไรเพิ่มแล้ว พอหน้าปัจจุบันตอนนี้ถือว่าพอใจมากแล้ว เรื่องสุขภาพตอนนี้แข็งแรง ตอนนี้ดูแลตัวเองดีมาก ดื่มและทานอาหารที่มีประโยชน์เท่านั้น และหากมีเวลาก็จะออกกำลังกายเล่นโยคะด้วย